ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไม่เหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อุ้ยกินอะไรอ่ะอุ้ยอ่ะ
กินหมูหวานครับ
หวานนะ
หมูหวานใครเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว
นุ้ยดิ
เอาของนุ้ยอ้าวแล้วออสให้อุ้ยได้ไงอ่ะ
อุ้ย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 
กินได้หมดกินได้หมด เอกพี่ขอน้ำขวดเล็กนี่ขวดเย็นๆนะพี่จะใส่ไอ้นี่นะ ใส่ไอ้
นี่บ่าไอ้เหนียวอ่ะ
เอานี่โทรศัพท์ใครอ่ะ
หนูดิ
เอ้าหรือว่าวางดีๆสิก็เปียกสิ
นี่หมูเออเนี่ยไอ้เหนียว
เดี๋ยวจะเปียกซะ เหนียว
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ชอบกินทำอะไรแบบลวกๆ
ต้องแบบมัน
คือเอาไม่ลวกได้ไหมเส้นไม่ลวกได้ไหมมันไม่ชอบอะไรลวกๆ
ขาสั่น
อะไรนะ เส้นมันจะ ใครอ่ะ เอา กินในนี้หน่อยนะ ให้มันแบบว่าตื่นในนั้นหน่อย
โซดาไฟแบบ
ก็ดาไฟเขาไว้ล้างท่อ
จิบแรกไหมเนี่ยข้าวเหนียว
จิบที่สอง
หวานจัง
จิบที่สาม
หวานจัง
วันนี้หวานอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่มีเปรี้ยวมีเค็มเลยนะ พี่ใส่ยาก่อนนะ
ไอ้เหนียว
จะได้ตาสว่างตื่น ถังขยะไปไหนอะลูก
เนี่ยไอ้หลุย
นู่นน่ะดันไปดิลากไปดิลูก ก้มไป โอเค
หยุด
จะหกอยู่แล้วเนี่ย
หยุด ไป
โอ้ยรักพี่หนุ่ยครับขอบคุณครับ พี่ใส่นี่ก่อน พี่หลุยไปแทงนุกมาป่ะเนี่ย
เปล่า ก็ขึ้นไปถ่ายหนัง
อ๋อ หนังพี่พศป่ะ
ปิดกล้องใช่ปิดกล้อง
ปิดกล้องอ่ะที่ลงไอ้นั้นป่ะไอ้ โมโนป่ะ
ใช่ใช่ เมื่อคืนถ่ายที่โมโนเลย
เอาเหรอที่บริษัทอ่ะ
ใช่เขาทำเป็นฉากแบบประกวดนางงาม โอ้โห
ออสอร่อยจังเลยนะเนี่ยอร่อยจัดเลยนะลูก
ช้าแบบกระเทยเป็นร้อยก็คือเนี่ย
เข้าฉากใช่ไหม หอแตวเหรอ
เหมือนอารมณ์สาวใส่ไม่เอ๊ะอะไร
ไอ้ฮะ
อีสาน
น้าหนุ่ยน้าตุ้ยไปไหนพี่ตุ้ยออกไปธุระข้างนอกครับ
อีสานตุ๊ดซี่
อยู่ไหนอยู่รายการก่อนบ่ายครับพี่นุ้ย เอาอะไรใส่น้ำอ๋อเป็น
คอลลาเจน
ให้มันสดชื่น เมื่อคืนก็ มันง่วงอ่ะ นอนแต่ว่าหลับหลับตื่นตื่นกันพี่เมื่อคืน มันเพลียๆออดเพลียปะ หลับตั้งแต่กี่โมง
ตีห้า
ตีห้าแล้วตื่นอ่ะ
ตีหก
ตื่น6 โมง
ครับ
หลับชั่วโมงเองเดี๋ยวทำไมยังสดชื่นอยู่เลย
คนนอนน้อยมาก
เออนอนน้อยปะ
น้อย
นอนกี่คน
สองคน
สองคนนอนน้อย แล้วถ้านอนเยอะๆนอนกี่คน
สามคน
สามคน
ในหมู่บ้านมีกี่คน
สองคน
หมู่บ้านมีสองคนผู้หญิงกี่คน
แปดคน
8 คนผู้ชายอ่ะ
หก
6 คนผู้หญิง8ผู้ชาย6แล้วรวมทั้งหมดกี่คน
หก
6 คน อ๋อผู้หญิงไม่อยู่วันนั้น
เขาไม่นับคน
นอนแต่ผู้ชาย
ไม่เขานับคนเฉพาะคนที่ตาย
อยู่อย่างไร
นก เสียงนกหลงหัวจุกมัน
อีก
จกวิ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 ก ยังไม่แตกยากไอ้นี่
อยู่ยังไง
เขาสามารถนะ เคี้ยวไปแล้วก็โยกไปได้นะเสียงดนตรีตัดแต่ตัดตัดตัด
ไม่มีใคร
นี่เขาจะยกไหล่อย่างเงี้ยเขาจะยกไหล่คนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเวลากินอะไรไหล่เขาจะยกอย่างเงี้ยได้ดูดิ
มันไม่มีใครทำได้หรอก
นี่ออสนี่ไงตัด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 
ไหลไม่ยกอะไรไม่ยก
นี่หายไปแล้วเมื่อกี้อยู่ที่มือแต่แป๊บเดียวหายเลยเอาให้หมูหายดิตัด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 นี่นะหมูอยู่ที่มือนะฮะตัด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 อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
เอาไปกำซะเปื้อนเลย เช็ดมือ
อร่อยอ่ะ
นี่มือหรือนิ้วเต่าเนี่ย
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะอร่อยทำไง แบบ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  มันมีไอ้นี่ไม่ใช่หมูอะหมูหวานอ๋อหมูฝอยข้าวเหนียวอร่อยนะพี่หลุย มันนุ่มดิออสกินได้ออสชอบข้าวเหนียวนุ่มๆแบบนี้
นี่เหนียวเนื้ออร่อยเนี่ยอืดเนี่ย
แล้วไอ้หมูหวานอร่อยปะหมูเส้นหมูเส้น
ยังแล้วจริงๆกับกัน
เนี่ยข้าวเหนียวพี่หลุย
ไม่รู้ ไม่ใช่มือก็หมด
อ๋อหมูหวาน
มันลากไปนู่น แล้วก็เอ๊ะข้าวเหนียวเอาไหนจะหมดแล้วก็จะให้เขากินนั่นแหละ
อร่อยปะข้าวเหนียวใช้ได้นะอร่อยทำไงแบบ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 
หยุด ไป
วันนั้นไปเล่นไหนไอ้พี่โลกเหรอ ไปเล่นพิโลกเหรอ
พี่โลกจ้ะ
งานอะไรวงใช่ไหม
งานวงจ้ะ
วันดีมวันดีม
งานเลี้ยงภายในของเกษตรแล้ว
ติดต่อเล่นได้นะ
ครับผม13นี้ก็เล่น
ที่ไหน
พิษณุโลกเหมือนกัน
พิษโลก
ครับกระแสเฟย์ครับ
อ้าวดังพิษโลกซะแล้วเป็นเรื่องแล้วของเราดังที่ไหนจังหวัดอะไร
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ เป็นงาน ร้องมันต้นมะขาม
ครับ
อ๋อจะไล่ร้องมันต้นมะขาม วันดีมนะติดต่อได้นะวันดีม
วันดีมครับวันดีมเดอะคอมเมดี้ครับผม
เบอร์โทรอะไรเบอร์โทร
ไอ้หมู
เบอร์โทร อะไรครับ
ว้ายจำเบอร์โทรไม่ได้ตายแล
ข้
ว
องผู้จัดการเขาไงนึกไม่ออก
อ๋อ
อยู่ในโปรไฟล์
ไม่เอาแล้วกูไม่ติดต่อมึงละติดต่อพัชชาดีกว่า
ไอ้
ให้กินหนอ
พี่จ้า
พัชชาน่ารักพัชชาน่ารัก
ออสแบ่งหมูให้ด้วยค่ะ
ใครไปหาไอ้แชทไปรายการนะก็สวัสดีครับก็ขอให้เต้นเทพสามตาเทพสามตาไอ้แจ๊ดบอกกูเต้นมาเป็นร้อยตาเลยนะ
เห็นคลิปที่พี่พัชชาไปดู B2B อะค่ะ ดีใจแทนเลยอะ
อ๋อเขาใช้อะไรนะที่เอา บิ๊กแดนบีมใช่ไหม
พี่บิ๊กใช่ไหมคะพี่บิ๊กค่ะ เขาร้องเพลงพี่พัดในคอนเสิร์ต
โอ้โหน่ารักแล้วไปด้วยใช่ป่ะ
ใช่พี่พัดไปดูค่ะ หนูปลื้มแทนเลยอ่ะ
ชอบจริงๆนะเนี่ยอร่อยไหม เดี๋ยวคราวหน้าซื้ออีกนะ
ครับนุ้ย นุ้ยอ่ะนุ้ยนุ้ยนุ้ย
ยังกินยังจะเล่น
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อยู่บ้านไม่มีอะไรละโค
ครับ
ไอ้แล้ววันนั้น โอ้ไปเต็มวงเลยเนี่ยพี่เห็นนะ ไปเต็มวงเลย อร่อยไหมออสอร่อยป่ะ
เหนียวนะ
อร่อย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  โอ้โหข้าวเหนียวใหญ่กับหมูอีก
เห็นไหม
เน้นหมูบ้างข้าวเหนียว
เน้นข้าวเหนียว เน้นข้าวเหนียวเน้นข้าวเหนียว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
19ละ
19
9 9 9 9
มีเมียยัง
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
เลิกหมดแล้ว
เลิกแล้ว
เหรอ เมียหน้าตาเป็นไง เมียหน้าแบบไหน หน้าแบบเราได้เหรอ
ใช่ เอาก็เราใหม่ๆอ่ะ
วัดจุฬามณี จะให้ไปยืนแทนท้าวเวสสุวรรณ
บางทีหน่วย
หยอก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 
นี่อาบน้ำมันไม่ตัวเหม็นเนี่ย
เหม็นเหม็น
เหม็นเหม็นตัวเหม็นมากเลยอ่ะ
เหม็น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 
หัวเปล่าเนี่ย
เต้นดิคาถานารูโตะดิคาถานารูโตะบึดจำโบะบึดจำบัดคาถานารูโตะเอาบึดจำโบะจะบึดจำบัด
ห่วงแดกไม่เอาอะไร
เดี๋ยวไปโอ้โหจะไปส่องเลขลอตเตอรี่เท่าหน่อยเดี๋ยวโดนบินอีก
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
เนี่ยเอา
คราวที่แล้วออสให้30เป๊ะเลย
นุ้ยอย่าเอาแม่เล็กเอาหมู
หมู ไอ้หนูเล็กเขากินก๋วยเตี๋ยว
เอาเดี๋ยวไม่
ถามเขาดิแม่เล็ก ถามเขาหน่อยสิ
เขินนี่ดิ
จะไปเขินทำไมแม่เล็กถามดิ
เขินนะ
พูดตามนุ้ย
เขิน
เขินเขินเขินพูดตามนุ้ยแม่เล็ก
แมวเขินนะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้อีกอะ หนูเล็กคุยดิหนูเล็กคุยให้เขาตอบ
กินอะไรอ่ะ
อยู่ยังไง
กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
ยังงามยังไง
กินอะไรเราเธอถึงได้รวยแสนรวย
กินกล้วยก็ไป
กินอะไรเราเธอถึงได้ดีแสนดี
ด่าขี้ยังไง
อาจารย์เดี๋ยวสวัสดีครับ พ่อมา
แดกขี้ตรงไหน
อาจารย์ชาญ
เก่งเลย
ไม่เก่ง
คิดถึงเนี่ยคิดถึงเนี่ยคิดถึงพ่อนะ นึกว่าอาจารย์เด๋ออยู่อุบลไปอุบลกัน
ไม่ได้ไปผมไม่ได้ไป
เอาอะไรมาให้นะอาจารย์
วิตามินซีให้เขาหลอดนึงบอกไม่เก่งนะ
เอาดีเลยอันเนี้ยนี่ กินบำรุง
พี่วัดสงสัยไม่กลับแล้ว
ระบบ
ไอ้นั่นเขาสบายก็แล้วปล่อยเขาเลย ไอ้วัดให้อยู่ โอ้ไอ้วัดอยู่นั่นสบายกว่า
จากนี้ลูกเมียดิ <laughs>
พี่เอาพี่อาร์มมาไหม
พี่วัดไปกลับ
ทีนี้ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวไอ้วัดแล้วมันจะนึกถึงลูกเมีย
ครับ อาร์ม เขาถามหาอาร์มมาไหม
มาครับ
อาร์มไม่ได้มา
ไม่มาไม่มา
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ กล้องไฟ นี่คือในสตูนะฮะ สตูที่ถ่ายทำก็จะเป็นแต่ละฉาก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 ไปนะครับ อยากเห็นตัวตึงเยาวราช <coughs> เดี๋ยวให้น้องออสบอกนะงวดนี้ออกอะไรขอแปรงฟันเหรอลูก
อย่าวอฟครับอย่าวอฟ
เอาทำไมอ่ะเป็นอะไร
ไม่ เอาอย่าวอฟเลย
งวดนี้หวยออกอะไร เลข
95
95
ครับ
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์
อีกครั้งหนึ่งออกอะไร เลขอะไร
80
95นี่ข้างบนหรือข้างล่าง
บน
แล้ว80นะ
80เนี่ย95ไง
80กับ95 80 95ข้างบน95 ข้างล่าง 80เอาประมาณนั้นนะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่ะโอเคนะครับ ลองไปเสี่ยงโชคครับ วันนั้นไปส่องตรงลอตเตอรี่ทีบินเลย ช่องบินเลย ตำตาดำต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 าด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 ำตาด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 ำตาดำตาดาดำตาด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 ำตาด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 ำตาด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 ำตำตำตาตาดาดาดำตาดาดาดำว้าอ้าวติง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 ตองติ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 งตองตุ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 งตองตุงติงติงติงตองตีดิงติงตาดาดาดำตาดาดาดำอีกเอาดีครับ21มีไหม
ไม่มี
73มีไหม
ไม่มี
96มีไหม
ไม่มี
95มีไหมโอ้โห
มี
อันนี้เน้นๆเลย อ่ะฟังอีกทีนะ95มีไหม
มี
เอามีซะแล้ว ไปมีซะแล้วออดเอ้ย64มีไหม64มีไหม64มีไหม
ไม่มี
73มีไหม
ไม่มี
82มีไหม
ไม่มี
95มีไหม
มี
เฮ้ยมาแน่วะ นี่พี่ตีจัดแล้ว95มีไหม
มี